สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ชาวลัคนาราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน วันนี้หมออ้อยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ เนื่องในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ เดือนกุมภาพันธ์ 2564 ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านรับฟังอย่างใช้วิจารณญาณ ความรัก ชาวลัคนาราศีสิงห์คนโสด ท่านมีโอกาสที่ได้พบเจอคนถูกใจในที่ทำงานของท่าน แต่ไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีนัก อย่าเพิ่งสานสัมพันธ์นะคะ ดูกันไปนานๆก่อน อาจเจอคนที่มีเจ้าของก็ได้นะคะ คนที่มีเจ้าของมาทอดสะพานให้ท่าน ท่านก็อย่าไปเผลอไผลนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ณตอนนี้ <coughs> เหมือนคนที่เนื้อหอมอะค่ะ ใครๆก็รักมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านอาจจะไม่ทันรู้ตัวไม่ทันตั้งหลักคนที่มารักมาชอบท่านเองโดยที่ท่านยังไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความผิดของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนโสดความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ขอบอกให้รู้ว่า จะมีคนถูกอกถูกใจท่านอย่างมากมาย มีครอบครัวแล้วก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ รักเก่าที่เปิดเผยไม่ได้ก็ตั้งเขาที่จะก่อนะคะ ให้เรารู้ว่า เสน่ห์เนื้อหอมมากมายนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนโสดนะคะเขาเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่รักพ่อแม่ค่ะ คนโสดนี่คือคนยังไม่มีครอบครัวนะคะ รักพ่อแม่รักครอบครัวของเขาอ่ะ เพราะคนโสดนี่คือคนยังไม่แต่งงานนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อฟังครอบครัวค่ะ ก็ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นไปได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้ว มีเสน่ห์กันทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งสามีและภรรยาเลยนะคะภรรยาก็สวยวันสวยคืน สามีก็หล่อวันหล่อคืนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ความรักของคุณนะคะ ห่างไกลจะคิดถึงโหยหากันนะคะ วินาทีเดียวก็ยังไม่ได้นะคะ จะมีความรู้สึกหวาดระแวงหึงหวงซึ่งกันและกันได้ เพราะฉะนั้นปาท่องโกเข้าไว้ค่ะ อยู่ใกล้ชิดติดหนึบเข้าไว้นะคะ เพราะว่าคนรักคู่ครองของท่านจะเกิดการเจ็บป่วยได้ในช่วงนี้ นะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คนที่มีคู่แล้วจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง จะต้องมีส่วนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานของคู่ครองทุกรูปแบบ หรือเอาใจของเราไปผูกติดอยู่กับคู่ครองนะคะ ขาดซึ่งอิสรภาพไปเกี่ยวข้องกับเขามากกว่าตัวเองนะคะ ก็คือทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองประมาณนั้นละค่ะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้ต้องระวังนะคะ เราจัดสรรสิคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องเป็นคนจัดการนะคะ คุณจะบรรเทาเบาบางแล้วก็หลุดพ้นจากตรงนั้นได้ ความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ขอให้อ่อนน้อมถ่อมตนประเภทที่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไว้ใจซึ่งกันและกันให้มาก ความรักความอบอุ่นก็จะเกิดขึ้นกับครอบครัวได้อย่างไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ หมออ้อยขอฝาก แนะนำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะทำสมาธินะคะ ดวงชะตาของท่านหมออ้อยขอแนะนำเลยนะคะ ว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ให้ชาวลัคนาราศีสิงห์หมั่นทำสมาธินะคะ แล้วก็ถวายหลอดไฟ ค่าน้ำค่าไฟนะคะที่วัดนะคะก็คือ ทำบุญนะคะเด็กพิการและก็สัตว์พิการนะคะ ไม่ใช่เด็กพิการอย่างเดียวนะคะ สัตว์ที่พิการอ้อยเปรี้ยเสียขาทำด้วยนะคะ ถวายสังฆทานยาเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ สุดท้ายสำหรับวันนี้หมออ้อยก็ขอฝากคลิป 12 ราศีใน YouTube ช่องหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรี 1 คำถาม 1 แชร์ช่วง 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ติดตามกันนะคะ กดแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพร เนื่องในวัน แห่งความรักวันวาเลนไทน์ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ให้ท่านพบกับความผาสุกความมั่นคงในความรัก ความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันที่มีมา ก็ขอให้ผลิดอกออกผล ให้ความรักยั่งยืน ตลอดปีตลอดไปตลอดปี 2564 นะคะ สวัสดีค่ะ